ครับผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin แล้วก็เหรียญ Luna นะครับในกระดานไทยและกระดานนอก เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันจากการที่ผมคาดการไว้นะครับ ตอนเช้าเป็นการคาดเดาของผมนะครับว่า มีแนวโน้มลงมาแต่แถวโซนไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ คลิปนี้ขอย้ำนะครับเป็นคลิปที่ ทำขึ้นมาเองแล้วก็ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ เพราะว่าการสิ่งที่ผมพูดต่อจากนี้ไปนะครับมันเป็นความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยยอมรับความเสี่ยงได้ต่างกันนะครับ ดังนั้นแล้วก็ ขอย้ำไว้เลยนะครับ ไม่มีการชักชวนหรือชักนำให้ซื้อขายเหรียญราคาใดราคาหนึ่งนะครับ ผมไม่มีนโยบายที่จะชักชวนใครมาเทรดหรือมาร่วมลงทุนกับผมนะครับ อันนี้คือเป็นเพียงแค่ทำช่อง YouTube ให้ความรู้เกี่ยวกับนะครับ แล้วก็ข้อมูลข่าวสารบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่า จะถูกต้อง 100% นะครับ เพื่อนๆต้องลองไปคิดต่อนะครับ นี่คือ trend line ที่ผมด่านแรกนะครับด่านแรกก็อันนี้ผมได้โพสต์ให้กับพี่ๆไปแล้วนะครับว่า ตั้งแต่เช้านะครับ ตอนนี้ลงมาตาม frame M15 เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะหลุดตาม frame M30 นะครับ เมื่อหลุดมาแล้วจะไปไหน ก็ส่งต่อให้ตาม frame S1 นะครับ S1 ก็เนี่ยโซนนี้ นะครับ S1 กราฟบอกว่าจะอยู่แต่แถวโซนนี้นะครับเพื่อนๆ 0.0062 เนี่ยประมาณนี้นะครับอันนี้ผมเดานะครับ ผมเดาจากการคาดการณ์ของผม แต่ไม่ใช่ว่าผมจะรอซื้อหรือรอขายตรงไหนนะครับ ผม ทำกราฟเล่นๆแล้วดูถ้าเกิดมันลงมาเราจะทำไง หรือเราขายไปแล้วนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ โอเค จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สิ่งที่คุณจะได้เห็นส่วนมากแล้วมันชอบลงมาแต่แถวเส้นนี้นะครับ ลองสังเกตไว้ นะครับ 0.0067 นะครับ น่าจะลงมาประมาณสัก 70% นะครับ ตาม frame S4 ถ้า S1 รับมาอยู่ก็ตาม frame S4 เตรียมตัวไว้เลยนะครับส่วนนี้ นะครับเพื่อนๆ 0.0043 นะครับ 43 ไป 86 นะครับ เท่ากับ 100% นะครับ อันนี้การเคลื่อนที่ของราคาเพื่อนๆต้องเข้าใจลึกซึ้งด้วยนะครับ นี่คือการเคลื่อนที่ของราคาจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ จาก 43 ไป 83 86 ตรงนี้จะเป็นกำไร 100% ถ้าเกิดคนไหนได้ 20 ตังค์ก็ 2 4 6 8 10 ก็ประมาณ 400% นะครับ คนไหนได้ 30 ตังค์ก็ต้องไป 60 ตังค์ 90 80 ก็ประมาณ 200% นะครับ ก็ลองดูด้วยกัน นี่คือกราฟของ ตัวของ ลูน่าไทยนะครับเนี่ยแล้วแท่งต่อไปจะลงได้หรือเปล่า ก็เป็นไปได้นะครับเพื่อนๆที่จะเป็นเกิดแท่งลักษณะแบบนี้ แท่งต่อไปนะแท่งคู่แท่งวันถัดไปนะครับอาจจะเป็นแดงลงมาอีกครั้งก็ได้ นะครับหรือว่าจะกลับมาฐานเดิมก็ได้อันนี้มันไม่มีใครรู้เลยนะครับเพื่อนๆก็ลองดูด้วยกันนะครับอาจจะกลับมาโซนนี้ก็ได้นะครับแต่แถวโซน 0.0031 อันนี้ลูกศรที่ผมทำนะครับผมเพื่อสะดวกในการชี้ให้เพื่อนๆเห็นว่ามีเป็นแบบไหน แต่ไม่ใช่ว่าบอกให้คุณเห็นแล้วลูกศรลงมาตรงไหนจะซื้อตรงนั้นนะไม่ใช่นะครับขอย้ำ เป็นลักษณะแบบนี้มีโอกาสไหมที่จะกลับมาที่เดิม ซึ่งโลกคริปโตเป็นไปได้นะครับ เพื่อนๆเป็นไปได้หมดละเป็นที่เดิมไปมาที่เดิมหรือไม่มาแล้วนะครับ นี่คือกรอบในการเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ จะเป็นลักษณะนี้ 19 นะครับ ด่านนี้แล้วกันจะเป็นแนวรับที่สำคัญโซนนี้ 59 69โซนนี้นะครับ58นะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับว่ามันจะ ตอนที่มันอยู่ระดับ 40 ตังค์ใช่ไหมครับ บอกว่าแนวต้านมันน่าจะทะลุยอดนี้ผมทำคลิปไปผมจำได้ และ 58 นะ58 มัน double ขึ้นเลยปั๊บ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 ไปเลย 80 ไปเลย เพราะก่อนหน้านี้มันเคยทำอยู่ 80 แล้วทุบลงมานะครับ ก่อนหน้านี้ทำ 80 ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้จำเริงซ้ายไปขวา 80 แล้วมันทุบลงมาทุบลงมาแล้วครั้งนี้ไม่ถึงลงมา แล้วครั้งนี้ปุ๊บไปเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ มาอัปเดตสั้นๆกันเลย ผมคิดว่าคงมีความหมาย และก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะได้เห็นการย่อตัวบ้างนะครับ เพราะว่าหลายคนเขาก็กินข้าวนะครับ ไม่ได้กินอย่างอื่นนะครับเขาก็ต้องขายทำกำไรกันบ้างนะครับ โอเค คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับ ส่วนตัวของในกระดาน OKX นะครับบิตคอยตอนนี้อยู่ที่ 20,098 ดอลลาร์นะครับ ส่วนตัวของ Luna Classic นะครับ Luna ใหม่ก็อยู่ประมาณสัก 1.88 นะครับ ลงมา test เส้นแนวรับของ S1 แล้วนะครับ เนี่ยเส้นนี้เส้นนี้นะครับเนี่ยเส้นนี้จะรับอยู่หรือไม่ ถ้ารับไม่อยู่ก็ส่งต่อให้ time frame 1 ชั่วโมง H4 นะครับ H4 ก็ประมาณสักโซนนี้ 1.74 ประมาณโซนนี้นะครับ ซ้ายไปขวาโซนนี้จะแลบนิดนึง นะครับแล้วส่งต่อไปยัง time frame day ถ้าเกิดย่อนะครับ ก็อาจจะปักฐานอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ 1.6 อะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวไงมาอัปเดตกันใหม่นะครับ เอาเป็นว่าอัปเดตสั้นๆกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ส่วนตัวของ Dogecoin อยู่ที่ 2.24 บาทไทยนะครับ นี่คือ time frame ของ Dogecoin ใน time frame สัปดาห์จะเป็นลักษณะแบบนี้ เพื่อนๆดูเอาเองนะครับว่าเป็นโอกาสหรือวิกฤตอันนั้นผมไม่แน่ใจนะครับ ส่วน time frame H4 หน้าตาจะเป็นแบบนี้H1 จะเป็นแบบนี้นะครับ พยายามยืนอยู่เส้นค่าเฉลี่ยที่แข็งมากตรงนี้นะครับ แล้วก็ H4 ถ้ายืนขึ้นไปได้ก็ต้องเหนือตรงนี้ 0.6431 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ time frame <coughs> Day ก็ต้องเป็นลักษณะยืนเหนือตรงนี้ 0.7374 โซนนี้เลยนะครับ 0.075 นะครับ โอเค ส่วน USDC นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่บาท 20 แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะกลับบนมาที่ 1 บาทได้หรือเปล่า ถ้าหลุดก็น่าจะลงมาโซนเดิม 0.028 นะครับ ประมาณโซนนี้การก่อตัวก่อนหน้านี้ H4 เช่นกัน น่าจะลงมาแต่โซนนี้ได้ 0.002728 นี่แหละครับ ตอนนี้อยู่ที่ 0.033 อันนี้คือการคาดเดาล้วนๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าเกิด Bitcoin rebound ก็อาจจะขึ้นก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ขึ้นมาร้อนแรงมันก็ลงแรงได้เช่นกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกดคอมเมนต์ใน YouTube ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีไลน์ทิ้งไว้ให้นะครับ สวัสดีครับ